วันนี้เราจะมีการแข่งขันสร้างร้านแมคโดนัลด์กัน เราจะดูกันว่าใครจะสร้างร้านแมคโดนัลด์ได้ดูเจ๋งที่สุด
น่าสนุกนะ ของฉันต้องเจ๋งกว่านายเยอะแน่ ฉันจะสร้างตรงนี้แหละ
ได้เลยไมกี้ เอาละงั้นฉันว่าจะสร้างของฉันไว้ตรงนี้ โอเค งั้นก็เริ่มจากอืม ฉันจะใช้คำสั่งเพื่อสร้างตึกของฉันตรงนี้ น่าจะเป็นขนาดที่พอดีนะ อะไรประมาณนี้ และนี่คือตึกของฉัน เอาละ ฉันว่าฉันจะสร้างพื้นต่อ ฉันอยากสร้างพื้นสีขาว เพราะงั้นฉันจะใช้บล็อกควอตซ์ ฉันจะทำพื้นทั้งหมดด้วยควอตซ์ แบบนี้แหละ โอเค พื้นเสร็จเรียบร้อย ฉันว่าต่อไปฉันจะทำหน้าต่าง เอาหน้าต่างเป็นแผ่นกระจกสีดำดีไหมนะ ฉันจะทำหน้าต่างทั้งหมดแบบนี้ เรียบร้อย อยากรู้จังว่าไมกี้เป็นไงบ้าง เฮ้ยไมกี้
เจเจ ฉันกำลังสร้างบางอย่างที่เจ๋งสุดๆเลย นายต้องชอบแน่ๆ
รอไม่ไหวแล้วไมกี้ ฉันอยากรู้จังว่าเขาสร้างอะไรในนั้น ตื่นเต้นแฮะ โอเค ร้านแมคโดนัลด์ของฉันจะต้องเจ๋งพอที่จะประชันกับของไมกี้ เพราะงั้นต่อไปมาสร้างที่นั่งกันหน่อยดีกว่า เมื่อคิดถึงร้านแมคโดนัลด์คุณจะคิดถึงสีแดง เพราะงั้นฉันจะใช้บล็อกสีแดงตรงนี้ จากนั้นฉันจะใช้บล็อกบันไดสีขาวพวกนี้เพื่อทำที่นั่ง จากนั้นฉันจะวางโต๊ะไว้ตรงนี้ เยี่ยม แล้วฉันก็จะสร้างที่นั่งเพิ่มที่ฝั่งนี้ ตรงนี้ก็โต๊ะ ที่นั่งและบล็อกสีแดง เรียบร้อย โอเค ต่อไปฉันว่าฉันจะสร้างเคาน์เตอร์ที่นั่ง อืม แบบนี้แหละ ต่อไปฉันจะใช้แผ่นไม้แบบนี้ และจบมันด้วยวิธีเดียวกัน จากนั้นก็เก้าอี้สักหน่อย โอเค ทีนี้เคาน์เตอร์ที่นั่งก็เสร็จแล้ว อะไรอีกนะ ฉันว่าฉันจะทำโต๊ะนั่งเดี่ยวไว้ตรงนี้สักหน่อย ฉันจะวางโต๊ะ จากนั้นก็เก้าอี้ ฉันทำอะไรต่อดีนะ โอ้ใช่แล้ว มีบางอย่างที่ฉันอยากสร้างตรงนี้ ก่อนอื่นฉันจะสร้างกำแพง มันจะยื่นออกมาจากตรงนี้แบบนี้ จากนั้นฝั่งนี้ก็เป็นแบบนี้ ฉันว่ามันควรจะยื่นออกมาตรงนี้ด้วย ดูดีนะ โอเค ทีนี้ฉันจะทำเครื่องแจกจ่ายสำหรับซอสมะเขือเทศและมัสตาร์ด ลูกค้าจะได้กดมันได้เท่าที่ต้องการเลย แบบนั้นแหละ ทีนี้เครื่องแจกจ่ายเครื่องปรุงก็เสร็จแล้ว โอเค ฉันจะทำให้ด้านบนของส่วนนี้เป็นสีแดง แบบนี้ ฮึมฉันว่าฉันจะทำส่วนนี้ให้เหมือนกันด้วยแบบนี้ ฉันจะเติมบล็อกสีแดงเข้าไป แล้วฉันคิดว่าฉันจะทำกำแพงคอนกรีตให้ยื่นออกมาตรงนี้ และฉันจะวางบล็อกสีแดงไว้ด้านบนของพื้นที่นี้ด้วยแบบนั้นแหละเรียบร้อย ว้าวมันเริ่มดูดีแล้วนะ ต่อไปมาทางด้านนี้ วางเคาน์เตอร์ด้านหน้าไว้ตรงนี้ดีกว่า นี่คือที่ที่ลูกค้าจะมาสั่งอาหาร ฉันจะวางเคาน์เตอร์ไว้ตรงนี้ จากนั้นฉันจะวางเครื่องคิดเงินไว้ด้านบน ว้าวเครื่องคิดเงินพวกนี้ดูเจ๋งจริงๆ เอาละ ต่อไปฉันจะทำหน้าต่างไว้ตรงนี้สำหรับ drive thru ทีนี้ลูกค้าก็สามารถรับออเดอร์ drive thru จากตรงนี้ได้ โอเค ต่อไปฉันจะวางเตาหลอมไว้ตรงนี้สักหน่อยเอาไว้ทำแฮมเบอร์เกอร์อืมฉันจะวางบล็อกสีแดงไว้ตรงนี้ด้วย และจะวางเตาอบสักหน่อย ต่อไปฉันจะวางเครื่องดูดควันเอาไว้ แบบนี้ แล้วฉันก็จะวางบาร์น้ำไว้ตรงนี้ และฉันจะใส่เครื่องทำมิลค์เชคไว้ด้วย ว้าวเป็นรูปเป็นร่างแล้วแฮะ ต่อไปฉันจะวางบล็อกไว้บนนี้สำหรับหน้าจอ ฉันจะติดเมนูไว้ตรงนี้แบบนี้ และฉันจะโปรโมทไอเทมแนะนำไว้บนนี้ ฉันจะแสดงภาพของพวกมันแบบนี้ เรียบร้อย พวกนี้คือสินค้าแนะนำสำหรับร้านแมคโดนัลด์ ไปกันต่อ ฮะ ฉันว่าฉันจะสร้างกำแพงยืดออกมาจากตรงนี้แบบนี้ โอเค ต่อไปฉันว่าฉันจะวางถังขยะไว้ตรงนี้ ฉันว่าฉันจะวางไว้ตรงนี้อันหนึ่งด้วยเรียบร้อยจากนั้นฉันจะติดเมนูไว้ตรงนี้อีกสักหน่อย พังอันนี้ออก และทำให้เป็นกำแพงสีแดง แบบนี้แหละ ฉันว่าหน้าต่างพวกนี้น่าจะเล็กลงหน่อยเพราะงั้นฉันจะทำใหม่ ดูดีนะ ต่อไปฉันว่าฉันจะขยายกำแพงออกไป อะไรประมาณนี้ จากนั้นฉันจะติดที่แสดงเมนูไว้ตรงนี้ ฉันจะติดไอเทมแนะนำไว้บนนี้ จากนั้นฉันจะวางเมนูไว้แบบนี้ โอเค ทีนี้ฉันจะเติมบล็อกสีแดงเข้าไปแบบนั้นแหละ ไปกันต่อฉันว่าฉันจะติดตั้งทางเข้าไว้ตรงนี้ อืมฉันจะเริ่มจากวางกำแพงก่อน มันใหญ่พอไหมนะ โอเคฉันจะสร้างทางเข้าไว้ตรงนี้ แบบนี้ อืม กระจกนี่กว้างไปหน่อยแฮะเพราะงั้นปรับมันหน่อยดีกว่า เอาละทีนี้ฉันจะสร้างทางเข้าไว้ตรงนี้แบบนี้ ตรงนี้ทำอะไรดีนะ อืม ฉันว่าฉันจะติดเมนูไว้ตรงนี้ด้วยฉันจะใช้บล็อกสีขาวตรงนี้ จากนั้นฉันจะใช้บันไดควอดแบบนี้ ฉันจะติดตั้งเมนูไว้ตรงนี้และตรงนี้ เรียบร้อย ต่อไปตรงนี้ฉันว่าฉันจะล้อมมันไว้แบบนี้ มันเริ่มดูดีจริงๆแล้วล่ะ ต่อไปฉันว่าฉันจะปรับมันหน่อยแล้วก็ทำเสาด้วยดีไหมนะ ฉันจะสร้างเสาไว้ตรงนี้ ทีนี้ก็ฮึมฉันว่าฉันจะสร้างเมนูอีกอันไว้ตรงนี้ ฉันจะติดที่แสดงเมนูไว้ตรงนี้ แบบนี้ โอเค มีอะไรอีกไหมนะฉันว่าฉันควรจะตกแต่งมันด้วยกระถางดอกไม้สักหน่อยฉันจะวางพวกมันไว้บนโต๊ะแบบนี้ ข้างในร้านนี่มืดไปหน่อยเพราะงั้นฉันจะติดไฟสักหน่อยด้วย ก่อนอื่นฉันจะติดมันไว้แถวแถวเคาน์เตอร์ จากนั้นฉันจะติดมันอีกหน่อยตรงนี้แบบนี้ ฉันจะวางตะเกียงไว้รอบๆสักหน่อยด้วย โอเคตรงนี้อันนึง นี่ต้องออกมาดูดีแน่ๆ ข้างในก็ยังมืดไปหน่อยนะเพราะงั้นฉันแก้หลังคาหน่อยดีกว่า ฉันจะใช้บล็อกกระจกแทน เอาเป็นอะไรแบบนี้ดีไหมนะ มันจะช่วยให้แสงแดดลอดผ่านเพดานเข้ามาได้ เรียบร้อย สว่างขึ้นเยอะเลยฉันว่าการตกแต่งภายในเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะไปดูกันดีกว่าว่าไมกี้เป็นไงบ้าง
เรียบร้อย
เป็นไง
เจเจการสร้างร้านแมคโดนัลด์เนี่ยไปได้สวยมากเลย
ว้าว
มันจะต้องสุดยอดแน่ๆ
ฉันรอจะเห็นมันไม่ไหวแล้วล่ะไมกี้เอาละว้าวเขาทำอะไรอยู่ในนั้นกันนะฉันสร้างต่อดีกว่าทีนี้ก็ได้เวลาตกแต่งภายนอกแล้วไหนดูซิ ฮึมก่อนอื่นฉันจะทำโลโก้ร้านแมคโดนัลด์ ฉันจะสร้างมันแบบนี้ ฮึม ใช่แล้วแบบนี้แหละ อืมฉันต้องการอีกช่องหนึ่ง ฮ่าฉันว่าฉันจะขยายมันอีกบล็อกหนึ่ง แบบนี้ โอเค น่าจะ ประมาณนี้ ทีนี้ฉันก็มีโลโก้ร้านแมคโดนัลด์แล้วว้าวมาดูเหมือนร้านแมคโดนัลด์ของจริงเลย ไปกันต่อ ฮะฉันว่าฉันจะทำให้ตึกนี้เป็นสีแดงมากกว่านี้ ร้านแมคโดนัลด์ต้องมีสีแดงเยอะๆ เพราะงั้นฉันจะเติมสีแดงอีก แบบนี้แหละ โอเค ต่อไปฉันว่าฉันจะจัดการกับทางเข้าด้านหน้า ตรงนี้ ไหนดูซิ ฉันจะใช้บล็อกหินเรียบแบบนี้ เพื่อทำทางเดินที่พาไปยังทางเข้า แบบนี้แหละ โอเค ต่อไปฉันว่าฉันจะทำที่นั่งริมระเบียงด้านนอกสักหน่อยแบบนี้ลูกค้าก็สามารถทานอาหารข้างนอกได้ ฉันจะใช้ม้านั่งพวกนี้และวางพวกมันตรงนี้แบบนี้ แล้วฉันก็จะเพิ่มโต๊ะเข้าไปตรงนี้ด้วย เรียบร้อย ทีนี้เราก็ทานอาหารด้านนอกได้แล้ว ฉันว่าฉันจะปลูกดอกไม้ไว้รอบๆสักหน่อย เพื่อให้มันดูดีขึ้นอีกนิด แบบนี้ ทีนี้ลูกค้าก็สามารถทานแมคโดนัลด์ของพวกเขาข้างนอกได้แล้ว โดยถูกล้อมไปด้วยดอกไม้ มีอะไรอีกนะ ต่อไปฉันว่าฉันจะสร้างลานจอดรถไว้ตรงนี้ ฉันจะสร้างมันด้วยบล็อกสีขาวและสีเทาพวกนี้ แล้วก็ส่วนนี้ จากนั้นฉันจะทำแบบนี้เพื่อทำให้มันเป็นลานจอดรถ ต่อไปฉันว่าฉันจะขุดส่วนนี้ออกและสร้างทางเดินสวยๆไว้ตรงนี้ โอเค ใช่แล้ว ฉันลืมบางอย่างที่สำคัญไป สำหรับฝั่งนี้ฉันจะสร้าง drive thru มันจะเป็นแบบนี้ เราสามารถเข้ามาทางนั้นและออกไปทางนี้ได้ ฉันจะสร้างมันตรงนี้แบบนี้แหละ ฉันจะทำให้มันใหญ่พอสำหรับให้รถผ่านไปได้ โอเค ทีนี้ลูกค้าก็สามารถรับของที่สั่งได้ที่หน้าต่างที่ฉันสร้างไว้ก่อนหน้านี้ ฉันทำอะไรได้อีกนะ ฉันว่าฉันจะสร้างกำแพงไว้ตรงนี้ ฉันจะสร้างมันไว้ด้านนอกของไดรฟ์ทรู ฉันว่ากำแพงนี่น่าจะสูงสักสองบล็อก งั้นฉันจะสร้างมันแบบนี้แหละ เรียบร้อย ด้วยการเพิ่มกำแพงเข้าไปตรงนี้ รถก็สามารถเข้ามาจากตรงนั้นได้ รับออเดอร์จากไดรฟ์ทรู และจากนั้นก็ออกไปทางอีกฝั่งหนึ่ง ฉันทำอะไรได้อีกนะ ฮึม ฉันว่าฉันจะทำให้พื้นที่ตรงนี้ใหญ่ขึ้นอีกหน่อย ฉันจะขยายพื้นที่ตรงนี้อีกนิดนึง และฉันว่าฉันจะวางที่นั่งอีกที่ไว้ตรงนี้ ทีนี้ก็มาดูกัน ส่วนนี้ดูเหมือนจะน่าเบื่อไปหน่อย เพราะงั้นฉันจะเพิ่มบล็อกแถวๆข้างนอกเข้าไปอีกหน่อย ฉันว่าฉันจะทำแบบนี้ ต่อไปฉันว่าฉันจะวางบล็อกใบไม้ไว้แถวนี้ ตอนนี้ก็จะเพิ่มดอกไม้เข้าไปอีกหน่อย ฉันจะทำตรงนี้ด้วย ฉันจะวางบล็อกใบไม้ไว้รอบๆตรงนี้แบบนี้ ฮึม การตกแต่งภายนอกน่าจะใช้ได้แล้ว โอเค เพราะอย่างนั้นแล้วเป็นไงบ้างไมกี้
ไปได้สวยเลยล่ะเจเจ สวยจริงๆ เอาล่ะ ฉันจะสร้างของเจ๋งๆต่อไปล่ะ
ว้าว อยากเห็นร้านแมคโดนัลด์ของไมกี้แล้วแฮะ โอเค ฉันรีบทำให้เสร็จดีกว่า เอาละ ต่อไป ฉันไม่อยากให้กำไรร้านฉันถูกขโมยไปเพราะงั้น ฉันจะสร้างห้องนิรภัยไว้ใต้ดิน ฉันว่าฉันจะสร้างมันไว้ตรงนี้ ทีนี้ก็ขุดลงไปแบบนี้ อืม ลึกพอไหมนะ เอาละ ต่อไปฉันจะใช้เครื่องขุดเพื่อขุดหลุมใหญ่ๆ ฉันจะสร้างอุโมงค์ใต้ดินไว้ตรงนี้ ใช้ได้แล้ว ได้เวลาใช้ ที เอ็น ที เพื่อสร้างที่ว่างๆใหญ่ๆอย่างรวดเร็วแล้วล่ะ ทีนี้ก็จุดมันสาม สอง หนึ่งจุดได้ และแบบนั้นแหละ ว้าว ฉันสร้างพื้นที่ที่ใหญ่จริงๆโอเค ทีนี้ก็เก็บกวาดและสร้างห้องนิรภัยไว้ตรงนี้ ฉันอยากให้มันกลายเป็นห้องนิรภัยยักษ์ โอเค ทีนี้ก็เติมพื้นที่ตรงนี้ด้วยบล็อกและ yes ห้องนิรภัยใต้ดินของฉันเสร็จแล้วเอาล่ะ ทีนี้ฉันอยากเอากำไรที่ได้จากร้านไว้ข้างใน แต่ฉันไม่อยากให้มีอะไรถูกขโมย ฉันเลยจะสร้างระบบรักษาความปลอดภัยที่แข็งแกร่งไว้ตรงนี้ สำหรับทางเข้า ฉันจะเริ่มจากการใช้ประตูเหล็กหนา ฉันจะใช้ประตูบานใหญ่แบบนี้ ต่อไปฉันจะติดตั้งระบบรักษาความปลอดภัยสุดแข็งแกร่งไว้ในโถงทางเดิน ฉันจะขุดส่วนนี้ออกไปและติดตั้งป้อมปืนไว้ตรงนี้ ฉันจะวางแหล่งพลังงานก่อน จากนั้นฉันก็จะวางเครื่องจักรไว้ด้านบน ไหนดูซิ ฉันว่าฉันจะใช้ laser rifle นะ ฉันจะใส่ laser rifle และกระสุนไว้ในป้อมปืนแบบนี้ และจากนั้นฉันจะติดตั้งป้อมปืนที่เสร็จแล้วไว้ตรงนี้ ฉันใช้ laser rifle ที่ทรงพลังสุดๆ โอเค ทีนี้ก็ติดตั้งอีกฝั่งหนึ่งแบบเดียวกัน แบบนี้ เอาละฉันต้องติดตั้งวิธีเปิดใช้งานป้อมปืน ฉันจะติดตั้งเส้นลวดสะดุด จากนั้นฉันจะเชื่อมสายสลิงและต่อมาด้วยผง redstone ฉันจะวางบล็อกคำสั่งไว้ตรงนี้ และจากนั้นฉันจะใส่พิกัดเข้าไปในบล็อกคำสั่ง โอเค ส่วนนั้นเสร็จแล้ว ต่อไปฉันจะปิดมันด้วยบล็อก จะได้ไม่เห็นป้อมปืน เอาละเรียบร้อย ป้อมปืนถูกตั้งค่าให้เปิดใช้งานเมื่อลวดสะดุด เอาละต่อไปสำหรับทางเข้า ฉันอยากเปลี่ยนมันเป็นทางเข้าลับ เพราะงั้นก่อนอื่น ฉันจะใช้ลูกสูบเหนียวหนึบ ฉันจะติดตั้งลูกสูบเหนียวหนึบไว้ในกำแพงแบบนี้ ต่อไปฉันจะวางคันโยกไว้ตรงนี้ และเชื่อมลงไปด้านล่าง และจากนั้นฉันจะต่อมันเข้ากับแผงวงจร redstone ต่อไปข้างล่างนี้ อุ๊ย ฉันจะติดตั้งแผงวงจร redstone ไว้ตรงนี้ จากนั้นฉันจะเชื่อมมันด้วยผง redstone และจากนั้นฉันจะวางคบเพลิง redstone ไว้ตรงนี้ ทีนี้ก็ต่อมันทั้งหมดเข้ากับแผงวงจร ฉันต้องขุดส่วนนี้ออกก่อน และจากนั้นก็วางเครื่องทวนสัญญาณตรงนี้ ต่อไปฉันจะทำแบบนี้ เพื่อต่อมันมาตรงนี้ และอีกฝั่งหนึ่ง ใช่จุดนี้ไหมนะ ฉันจะทำเหมือนกันด้วยการใช้เครื่องทวนสัญญาณ และต่อพวกมันเข้ากับแผงวงจร redstone ต่อไปฉันจะยกบล็อกขึ้นตรงนี้ และวางพวกมันแบบนี้ ฉันจะวางเครื่องทวนสัญญาณตรงนี้ด้วย จากนั้นฉันว่าฉันจะตั้งดีเลย์ให้เครื่องทวนสัญญาณพวกนี้ จากนั้นฉันจะต่อมันมาที่ฝั่งนี้ แบบนี้ วางเครื่องทวนสัญญาณอีกอันตรงนี้ และต่อมัน ฉันควรจะต่อมันเข้ากับอีกฝั่งด้วยเพราะงั้น ฉันจะทำแบบนี้ แบบเดียวกันเลย และต่อมันเข้ากับแผงวงจรตรงนี้ ต่อไปฉันจะติดตั้งส่วนนี้แบบนี้ และต่อมันเข้ากับเครื่องทวนสัญญาณตรงนี้ด้วย และจากนั้นตรงนี้ โอเคถ้าฉันต่อมาตรงนี้จากนั้น yes เรียบร้อย ฉันวางบล็อกไว้ตรงนี้เพื่อซ่อนมันฉันว่าตรงนี้ฉันจะใช้ obsidian จากนั้นฉันจะปิดพวกมันไว้ให้หมดแบบนั้น และสุดท้ายฉันจะซ่อน obsidian ไว้ด้วยพรม เพราะงั้นแล้วร้านแมคโดนัลด์ของฉันก็เสร็จเรียบร้อยไปดูของไมกี้กันดีกว่า
เจเจ ฉันสร้างร้านแมคโดนัลด์ที่เจ๋งมากเลยล่ะ มันดูเหมือนของจริงเลย ลองมาดูสิ
โอเค
แตนแตนนี่คือร้านแมคโดนัลด์ที่ฉันสร้าง
ว้าวงั้นนี่คือร้านแมคโดนัลด์ของนายสินะ
ใช่ เข้ามาสิ
โอเค ว้าวเจ๋งไปเลยไมกี้ ร้านแมคโดนัลด์นี่ดูดีและกว้างขวางนะ
ใช่ไหมล่ะ
ว้าว
ร้านแมคโดนัลด์ของฉันเจ๋งใช่ไหมล่ะ ฉันว่ามันเจ๋งกว่าของนายเยอะเลยล่ะเจเจ นายอยากกินแฮมเบอร์เกอร์มา สั่งเลยสิ
เออได้เลย
ใช่ ฉันมั่นใจสุดๆว่าร้านแมคโดนัลด์ของฉันมีแฮมเบอร์เกอร์คุณภาพที่ดีที่สุด
โอ้นายมีแฮมเบอร์เกอร์คุณภาพสูงสินะ
ใช่
รอไม่ไหวแล้วล่ะโอเคแฮมเบอร์เกอร์อันหนึ่งครับ
โอเค แฮมเบอร์เกอร์หนึ่งอัน รอสักครู่ ใส่นี่นิด
เอ่อ
และนั่น โอเค
ฮะ นั่นไม่ใช่แฮมเบอร์เกอร์นะนั่นมันแค่ขนมปังและสเต็ก
นายไม่รู้หรือไง ถ้าเราใส่สเต็กไว้ระหว่างขนมปังสองชิ้น มันก็เป็นแฮมเบอร์เกอร์ และมันก็อร่อยอะ
เอ่อไมกี้มันเรียกว่าแฮมเบอร์เกอร์เพราะมันใช้ขนมปังแฮมเบอร์เกอร์นะ
อะไรนะ แค่นั้นเหรอ ฉันไม่รู้เลยนะเนี่ยโถแต่ว่าเจเจ มันก็ยังอร่อยอยู่ดีอะลองดูสิ
ก็ได้สิฉันจะลองนะ อืม งำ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 ว้าว อร่อยแฮะ
ใช่ไหมล่ะ
ฉันชอบร้านแมคโดนัลด์ของนายนะไมกี้
ว้าวเจเจ ทีนี้เดี๋ยวฉันให้นายดูนะว่าวันนี้ร้านแมคโดนัลด์ของฉันทำเงินได้เยอะเท่าไหร่
โอ้แน่ใจเหรอ
อืม ตามมาสิ ทางนี้แตนแตน
โอ้ หืม อะไรเนี่ย โอ้ ทางเข้าลับนี่นา
ใช่แล้ว ร้านแมคโดนัลด์ของฉันไปได้สวยเลยล่ะ อืม ตามมาสิ เดี๋ยวฉันให้ดูว่าฉันทำเงินได้เยอะแค่ไหน
โอเค
ฉันเก็บเงินของฉันไว้อย่างปลอดภัยที่ชั้นใต้ดิน ฉันไม่อยากให้กำไรของฉันโดนขโมยไปอะเอาล่ะ
โอ้น่าประทับใจนะอยากเห็นจะแย่แล้วงั้นฉันจะลงไปด้วยเลยนะ อยากรู้จังว่าร้านแมคโดนัลด์ของนายทำเงินได้แค่ไหน
เจเจ ฉันมีพาครัวลาวาเป็นการรักษาความปลอดภัยอ่ะ มันไม่ง่ายหรอกนะที่จะไปให้ถึงที่เก็บผลกำไรอ่ะ
โอ้น่าสนใจแฮะงั้นมันอยู่ในหีบพวกนั้นสินะ
ใช่ ลองไปให้ถึงตรงนั้นดู
งั้นฉันจะพาครัวผ่านลาวาไปอย่างรวดเร็วแบบนี้เรียบร้อยฮ่าฮ่าสำเร็จ
ว้าว ว้าว เอ๊ะ เรียบร้อย
โอเคเราผ่านมาแล้ว
โอ้งั้น เจเจ ฉันว่าฉันต้องแสดงผลกำไรของวันนี้ให้นายดูแล้วล่ะ
เอาละจะเปิดแล้วนะสามสองหนึ่งเปิด
บูยา
เอ่อ ไมกี้ เอ่อ ห้าสิบเหรียญเหรอ
ใช่แล้ว วันนี้ฉันได้ห้าสิบเหรียญ สุดยอดเลยใช่ไหมล่ะ เห็นไหมฉันน่ะรวยแล้ว ว้าว ทีนี้ขอฉันดูหน่อยว่าร้านแมคโดนัลด์ที่นายสร้างหน่อยฉันอยากเห็นมันจริงๆ อืม
ได้สิไมกี้ไปดูร้านแมคโดนัลด์ของฉันกัน
วู้ฮู้
นี่คือร้านแมคโดนัลด์ที่ฉันสร้าง
โห มันดูเหมือนของจริงเลยแฮะ โห น่าประทับใจ มันเจ๋งมากเลยเจเจ
ขอบใจไมกี้งั้นเข้าไปข้างในกัน
ข้างในเป็นยังไงนะ โอ้ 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 อะไรกัน โอ้ ว้าว เหลือเชื่อเลย ร้านแมคโดนัลด์ของนายสุดยอดเลย ฉันไม่เคยคิดเลยว่านายจะสร้างร้านแมคโดนัลด์ได้เหมือนจริงขนาดนี้ สุดยอด แต่ว่าอาหารเป็นยังไงอะไม่สำคัญหรอกนะว่าสิ่งก่อสร้างจะน่าประทับใจแค่ไหน ถ้าแฮมเบอร์เกอร์ไม่อร่อย นายก็ไม่มีทางได้ลูกค้า
แฮมเบอร์เกอร์ของฉันรสชาติเยี่ยมเลยล่ะ
ฮะ งั้นขอฉันชิมให้นะ Happy Meal เซตหนึ่งครับ
ได้สิเดี๋ยวฉันจัดการให้ อ่าโอเคก่อนอื่นก็ชีสเบอร์เกอร์ และจากนั้นก็โคลา และของเล่น Happy Meal แล้วก็เฟรนช์ฟรายด้วย โอเค ได้แล้วล่ะ <coughs> เบอร์เกอร์หนึ่ง
โอ้
เฟรนช์ฟราย แล้วก็เครื่องดื่ม
ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย เหลือเชื่อ มันดูเหมือนจริงมากเลย ฉันว่ามันต้องอร่อยแน่ โอเคหม่ำแล้วนะ เอาล่ะ ฉันจะเอาเฟรนช์ฟรายโอ้แล้วก็โคลาด้วยโอ้ว้าว ฉันจะกินมันเดี๋ยวนี้แหละ
กินเลยไมกี้
มากินกันงำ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 โอ้ งำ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  รสชาติสุดยอดเลย นี่มันเยี่ยมจริงๆ เจเจ ร้านแมคโดนัลด์ของนายนี่เหลือเชื่อมาก โอ้ โอ้เดี๋ยวนะ เจเจ
หืม
แล้วของเล่น Happy Meal ล่ะ
โอ้ใช่แล้ว ฉันลืมน่ะ นี่ไงล่ะ
โอ้
นั่นแหละของเล่น Happy Meal
เอะ ฮะ อะไรเนี่ย อืมฮะ นี่มันนี่นี่มันตัวฉันแบบของเล่นนี่นะ
ฮ่าฮ่า
แม้แต่ของเล่นก็คุณภาพสูง โอ้ฉันมีความสุข ร้านแมคโดนัลด์ที่นายสร้างเนี่ยเยี่ยมที่สุดเลย
ขอบใจ ฉันดีใจที่นายชอบมันนะ
แต่ว่าเราลืมสิ่งที่สำคัญที่สุดไปอ่ะ
ฮะ
วันหนึ่งร้านแมคโดนัลด์ของนายทำเงินได้แค่ไหน มันไม่สำคัญหรอกนะว่าร้านแมคโดนัลด์ของนายจะสุดยอดแค่ไหน ถ้านายทำกำไรไม่ได้นะ
นายพูดมีเหตุผลนะไมกี้ งั้นนายอยากเห็นกำไรของฉันไหมล่ะไมกี้ ไปกันเลย
โอ้
ฉันเก็บกำไรทั้งหมดของฉันไว้ในห้องนิรภัยใต้ดิน งั้นไปดูกันดีกว่า
อืม นายมีห้องนิรภัยใต้ดินด้วยเหรอโหไปกันเถอะ ฉันอยากรู้จริงๆว่านายทำเงินได้แค่ไหน อยากรู้ว่านายจะได้มากกว่าฉันไหม
มากับฉันสิไมกี้
อืม เออ
โอเค นี่คือทางเข้าห้องนิรภัยของฉัน
โห
ฉันจะเปิดมาแล้วนะ ซับ
ว้าว
โอเค มันจะพาลงไปห้องนิรภัยของฉันน่ะ
เหลือเชื่อเลย
งั้นลงไปกันเถอะ เอาละ
โอ้อยากรู้จังว่านายได้เท่าไหร่อะ
ว้าว
ฮะ
เอาละนะไมกี้ ฉันเก็บผลกำไรของฉันไว้ในห้องนิรภัยนั่นน่ะ
โหสุดยอด
แต่ฉันติดตั้งระบบรักษาความปลอดภัยไว้ด้วย เพราะงั้นระวังด้วยนะ
ได้สิ เข้าใจแล้ว ฉันจะระวังนะ ฉันอยากรู้จริงๆว่านายทำเงินได้เท่าไหร่อะเจเจ
โอ้ยะ
เอ๊ะฮะ
ไมกี้
อะไรกันเนี่ย โอ้บ้านะ อะไรกันเนี่ย
ไมกี้นายวิ่งเข้าไปเฉยๆแบบนั้นไม่ได้นะ
เอาจริงดิ เจเจทำไมการรักษาความปลอดภัยโหดจังเลยโอ้ย
เพราะมีพวกโจรพยายามจะบุกเข้ามาทุกวันไงล่ะ
ฮะนายได้เยอะขนาดต้องจัดการกับพวกโจรเลยเหรอ ทุกวันนะนะ ตอนนี้ฉันอยากรู้จริงๆแล้ว
เอาละไมกี้พยายามอย่าโดนกับดักลวดนะ
เข้าใจแล้ว
ตามฉันมาสิ โดดข้ามไป ระวังอย่าเหยียบมันล่ะ
โอ้เออเยโอเค
เยี่ยม
ขอบใจ
เอาละนะ
นี่เจเจ
หืม
ขอดูข้างในห้องนิรภัยของนายได้ไหมอยากรู้จังว่าข้างในเป็นยังไง
ได้สิไมกี้
ฉันอยากรู้ว่านายได้มากเท่าไหร่อ่ะฉันจะดูแล้วนะ ห้องนิรภัยเปิด โอ้ โห อะไรกันเนี่ย ว้าวเงินเต็มไปหมดเลยอะไรกันว้าวนายได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ไมกี้มันน่าจะประมาณหนึ่งล้านเหรียญนะ ฉันทำได้เยอะเลยล่ะ
อะไรนะนายได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย เหลือเชื่อจริงๆเจเจ ฉันแพ้แล้วได้โปรดช่วยสอนฉันสร้างร้านแมคโดนัลด์ที่สุดยอดนี้หน่อยอะ
ได้สิไป renovate ร้านแมคโดนัลด์ของนายกันดีกว่าไมกี้
เย้
ถ้าชอบการผจญภัยของเราอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะ อีกอย่างติดตามเราทาง Twitter Instagram และ TikTok ได้ทุกเมื่อตามลิงก์ที่มุมขวาเลย
ขอบคุณที่รับชมไว้เจอกันครั้งหน้า